อันนี้ก็เป็นกินยังไงให้เสียทรงนอกสถานที่ หลังจากที่ อี พี แรกนะครับ ก็ไปถ่ายทำที่บ้านพี่จิมมี่ ด้วยไอศกรีมที่ห่างหายไปจากตลาดเมืองไทย
<laughs>
ยี่สิบ กว่าปีหรือหนึ่ง
อ่า
generation นะครับ
เวเนตา
มันก็กลับมาด้วย layer หน้าตาเหมือนเดิมเด๊ะเลย import มาจากลิสบอน
ลิสบอนโปรตุเกส
ที่โปรตุเกสนะครับ
อ่า
จากอาอาหาร import ไอ้ขนม import นะฮะ
มันมันมันคือไอศครีม import แก
ครับ
เออ
ซึ่งหาแดกยากเหลือเกิน
คือคือนอกจากคือมันไม่ใช่หาแดกยากเพราะมัน import นะหาแดกยากเพราะแม่งไม่ค่อยมีขาย
ครับ มันเอ่อมัน
ต้องต้องคือมึงต้องมึงต้องอาศัยว่ามึงต้องทำบุญมาดีประมาณหนึ่งมึงถึงจะหามันได้นะครับอ่า
คือพี่จิมเนี่ยเขาเป็นคนโชคดีมาก เขาไปสองครั้งเนี่ย เขาได้ทั้งสองครั้งเลย
ไม่แต่คำว่าได้ทั้งสองครั้งคือคุณต้องหาคนประมาณสักสามอาทิตย์อ่ะ
นะ ส่วนผมเนี่ยไปมาประมาณแปดสิบเซเว่นนะครับ ผมแม่งไม่เจอสักสักตู้เลยครับ ทั้งทั้งที่ตั้งใจแบบไปเปิดดูในตู้ของไอติมวอลเนี่ย ปรากฏว่าไม่เคยเจอเวเนต้าเลยนะครับ
ไม่จะบอกว่ามันสามารถจะสั่งออเดอร์ได้จากทางทางเจ้าหน้าที่ของเซเว่นในแต่ละร้านของคุณได้เออ
อ๋อเหรอแล้วเราต้องวางเงินมัดจำป่ะพี่
ไม่ต้องวางเงินมัดจำเดี๋ยวเขาก็ออเดอร์มาแล้วก็มึงก็มาถึงปุ๊บเนี่ยก็แล้วแต่ดวงมึงอะ
พี่พี่พี่ มันไม่ใช่จองรถครับใจเย็น
ต้องต้องเปิดใบ พี โอ ไหมครับ
ไอ penis order เหรอ
มันไม่ขนาดนั้นหมายถึงว่าเราไปบอกเขาไว้ล่วงหน้า
เออ
แล้วเราก็รักษาสัจจะใช่ป่ะ
ไม่รู้ว่า เออ
เออ ไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย
แต่มันจะมีปัญหาถ้าสมมุติว่าไอคนที่มึงไปจองด้วยเนี่ย
เออ
นะกับคนที่มึงไปรับของแม่งเป็นคนละคนกันอันนั้นนะคือนรก
เออ อืม
เออเพราะเขาจะไม่มานั่งจำให้มึงหรอกว่าใครเป็นใคร
เออ เออ เพราะฉะนั้นก็
อ่า
ก็ ก็ไปคุยกันเอาเองกับพนักงานเซเว่นนะฮะ
อืม อืม
ว่ามึงจะจองกับเขายังไงนะครับ หรือว่าถ้าเขาแบบใจดีขอไลน์มึงเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะไลน์ไปบอกมึงว่า อ่าเวียนเนต้ามาแล้วมาอุดหนุนกูด่วนอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
อ่า มึงก็ไปรับของที่สาขานี่มันก็จะง่ายขึ้น
อ่าชีวิตจะง่ายขึ้นมากเลยใช่
นะฮะ ก็ว่ากันไปแต่ แล้วก็ใครไปกินมาแล้วก็มาเขาเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อย
ก็ถูกต้อง
ว่าเอ้ยแดกแล้วรู้สึกยังไงอะไรอย่างงี้นะครับ
แต่ตอนนี้ข้อแรกเลยคือกูจะแดกทอดมันก่อน
เออ แดกแล้วแล้วรู้สึกยังไง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็จะมีคนอยู่สองประเภทนะพี่
อืมอืม
ก็คือเคยกินในสมัยที่เด็กๆ
อืม
ซึ่งผ่านมาแล้วยี่สิบกว่าปีก็ไม่รู้มึงจำรสชาติกันได้หรือเปล่า
อ่า จำได้
เออ
อืม
กับสองก็คือว่าผู้ที่ไม่เคยกินแบบแชมป์แบบมาร์คอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ซึ่งไม่เคยกินนะครับ กินแล้วก็ยังไงครับเฉยๆป่ะ
คือใครอันนี้ ไม่เฉย
นะ
ไม่เฉยใช่ไหมอืม
เหรอ อร่อย โอเค บางคนก็บอกอร่อย
อันนี้ใครไม่เคยดู อี พี หนึ่ง
เออ
ไปดูแต่วันนี้เราจะพาคุณมาที่เจ๊คุ้ง
อ่า
อ่ะ
อ่า
กระจายมาทางนี้ก่อน
ครับ
เขาคือเจ๊คุ้ง
เจ๊คุ้งย้ายมาจากตลาดสวนหลวงนะฮะ
อ่า
สวนหลวงนี่คือสวนหลวงจุฬาไม่ใช่สวนหลวงรเก้านะครับ สวนหลวงจุฬาซอยสิบแปด
เดี๋ยวจะเข้าไปถึง
เออ
คือของเด็ดของเจ๊คุ้งนั้นนะฮะ ก็คือก๋วยจั๊บน้ำใส
เออ ก๋วยจั๊บน้ำใส
และเกาเหลาแล้วก็ข้าวหมูกรอบ ซึ่งขอบอกว่าข้าวหมูกรอบที่นี่นั้นไม่ธรรมดา
เออ คือหลายคนจะนึกภาพว่าข้าวหมูกรอบจะเป็นข้าวหมูกรอบแบบหมูแดงคือราดน้ำสต๊อกไม่ใช่
ไม่ใช่จ้ะมันเป็นแบบนี้
ทีนี้เป็นหมูกรอบแบบร้านข้าวต้ม
อ่า
อ่าเป็นหมูกรอบแบบโรยกระเทียมเจียว
มันมาแบบนี้
อ่ามาแบบแห้งๆเออ
และที่สำคัญคือราดน้ำเอ่อราดน้ำมันกระเทียมเจียวเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วมันจะอร่อยกำลังดีเลยล่ะ
อ่า แล้วเขาก็จะให้ซีอิ๊วดำมา
อ่า
ซีอิ๊วดำหวานใช่ป่ะเออ
แต่ปกติคือเราเราเป็นคนต้องบอกก่อนว่าอีรายการเนี้ย คือฉันเป็นคนที่กินแบบรสชาติแบบธรรมดาจางๆ
เออ อ่า
เป็นคนที่กินแบบรสกลางๆ ไม่เผ็ดจัด ไม่หวานจัด ไม่เค็มจัด หรือไม่เปรี้ยวจัด
อ่า
นะครับ อ่าแต่
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น drive thru หรือกินยังไงให้เสียทรงเนี่ยนะครับใครจะมาบอกว่าเอ้ยพี่ช่วยไปลองส้มตำปูม้าหน่อยกูบอกเลยนะครับ
ไม่ลอง
ไม่ลอง หรือแบบพี่ครับพี่ช่วยไปลองแบบส้มตำปลาร้าฝันไปเถอะ
เพราะกูไม่กินปลาร้า
เอออะไรอย่างนี้นะครับ
อืมอร่อยอ่ะ
อ่า
อือหือ
โปรดสังเกตน้ำเสียง อร่อยไหมครับพี่
รสชาติเหมือนการทำกินที่บ้านอ่ะ
อ่า
มันคืออารมณ์แบบบ้านๆอ่ะอืม
เหรอครับ
คือ
แต่ถ้าสัปดาห์ก่อนอะถ้วยจะเหมือนที่บ้านมากกว่านี้
ใช่
เออ
อืม
นะมันก็จะมันก็จะเป็นรสชาติแบบจีนๆนะ
อร่อย จีนๆคือน้ำมันกระเทียมเจียวก็ไม่ได้เยอะ
เออ
แต่มันคลุกข้าวมาในในเลเวลที่เหมาะสม
เออ
หม
เออู
สามชั้น
หมูกรอบ
ก็ หมูกรอบ ก็ไม่ได้มีมันเยอะ
เออ
คือทีเด็ดคือมันไม่ได้มีมันเยอะ ชอบมาก
เออ
lovely
นะฮะ
อ่ะอ่ะลงมาเองอ่ะเขาสั่งไปทั้งหมดแปดจานนะฮะ
อ่า ครับคือเดี๋ยว
ให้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 ทุกคนให้ทุกคนจนครบก่อน
อ่าเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าเล่าสภาพนิดนึงว่า
อ่า
ตอนที่พวกเรา ลงโต๊ะกันเนี่ยนะครับนั่งกันครบถ้วนแล้วเนี่ย
อ่า อืม
อาม่าอ่าคุณพี่ที่เขาเรียกคุณพี่ดีกว่านะครับเรียกว่าอยู่ใกล้ร้านเราจะไปเรียกอาม่าเดี๋ยวเขาตบเอาก็คือว่า
<laughs>
คุณพี่ที่เขามารับออเดอร์เนี่ยเขาก็ถามว่าพวกมึงจะกินอะไร
แบ่งก่อน
เราก็บอกว่าข้าวหมูกรอบพอบอกว่าข้าวหมูกรอบมีใครเอามั่งยกมือกันพรึบเลยแกก็หัวเราะขำเหมือนพวกมึงมาเจอของพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็สั่งกันมาทั้งหมดประมาณแปดจาน
อืม อืม
ข้าวหมูกรอบหน้าตาแบบนี้หน้าตาดูดูดูเหมือนดูเหมือนไม่อร่อยนะจริงๆอร่อยมาก
อร่อยมากที่ดูฉันกินเนี่ยอืม
เออ หน้าตาธรรมดา นะครับแล้วก็ไอ้ที่จะต้องสั่งอีกเนี่ยก็คือเกาเหลา
อืม
อ่าเดี๋ยวให้มาครบๆก่อน
อืม อันนี้เป็นแบบสามหมูก็คือไม่เอาเครื่องในเพราะปกติฉันเป็นคนไม่กินเครื่องใน เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเรื่องมากในการกินอยู่ประมาณหนึ่ง เกาเหลาไม่เลือกทุกอย่างทางนู้น อ่าโอเคลงไป ดีงามเนาะ ความอร่อยอย่างหนึ่งของเกาเหลาก็คือน้ำซุปของเขานะฮะต้มมาดี อืม โอเคเลยอ่ะ
ก็ผมก็จะพูดน้อยหน่อยนะครับตอน
ใช่ครับ
อ่าใช่
นี้เพราะว่ากินอยู่
อ่าถูกต้องฮะคือดีงามมากขอบอกเลย โอ้ยมีความสุข ปกติเป็นคนไม่กินต้มเลือดหมูนะ
คือวันนี้วันนี้เนี่ยเป็นการซ้ำจากสัปดาห์ที่แล้ว
เออ ใช่
แล้วก็เป็นการซ้ำที่เรียกว่าตะกี้ตัดสินใจกันว่าจะมาปุ๊บเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
มติเป็นเอกฉันท์ไวมากนะฮะห้าวินาทีปุ๊บอ่ะไป
เอกฉันท์เลยเออ อืมอืม อร่อยมาก
ไม่ใช่น้ำปลานะร้านนี้ไม่ใช่น้ำปลา
คิดดู แล้ว แล้วร้านเออร้านเนี้ยอ่ะเติ้งบอกดิอ่ะนะ
ใช้เลยฮะ
ร้านนี้ใช้คิคุแมนนะครับไม่ใช่น้ำปลานะครับ
อืม
คิกคูแมนแท้นะครับ
ที่คอมเมนต์หานะครับ คิดดูกันแต่จริงๆก็อร่อยอยู่แล้วนะโดยที่ไม่ต้องปรุง อร่อยอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะมา
ไม่ไม่
นี่ก็เหรอใครเอ่ย
เกาเหลาของพี่แชมป์ของมาร์คสั่งอะไรไป อ่ะไปดูเขาเพิ่มเลย
อร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
อ่าก็เงียบปาก
เผลอๆไม่ต้องไปร้านอื่นเลยอ่ะ จบร้านนี้แหละ
เหมือนกินข้าวอยู่บ้านอ่ะ
เออ
ไม่แล้ว feel มันได้มากเลยนั่งกินข้าวอยู่หน้าคอม feel แบบเหมือนนั่งกินข้าวอยู่หน้าทีวี
อืม
ถือถ้วยแบบเนี้ยแล้วกินไปแล้วจกไปเรื่อย
feel มันได้ฮะ
ชอบมาก
เนี่ย
lovely อืม
แนะนำแอดกินิบูแมนลงข้าวนะครับกินิบูแมนอร่อยฮะ
อืม อ่ะ อ่ะคือคิวแมนเนี่ย อ่าคิวแมนเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือนกับเป็นซอสในญี่ปุ่นเป็นซอสในตำนานญี่ปุ่นไปแล้ว คือเป็นผู้ผลิตซอสลายลายแบบลายลายสำคัญของญี่ปุ่นและขวดตรงเนี้ย มันถูกออกแบบมาตั้งแต่ยุคประมาณเอ่อยุคประมาณ เจ็ดสิบแล้วก็คนออกแบบก็เพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้เหมือนกันนะฮะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งของคิโคแมนคือคิโคแมนเป็นซอสที่คุณต้องเหยาะกับข้าว
เพิ่งกินตับปะเพิ่งกินตับปะ
แค่นี้พอ
ๆกินครับ
แล้วคลุก
ครับ
แล้วกินมันจะอร่อยมาก
ไอ้คิกคูแมนนี่มันมันมีคู่แข่งคือยันวอยุนบอยป่ะพี่
นะครับอือหือ
ไอ้ที่นั่งประคองขวดซีอิ๊วอ่ะ มันคนละแบบใช่ไหม
คนละแบบคนละแบบ
นั่นเด็กสมบูรณ์ปะ
คนละแบบ
อ่า
เด็กสมบูรณ์ใช่ปะ
ได้ยันวอยุนบอยไง
อืมใช่
เดี๋ยวไอ้นี่มึงจะล้อเลียนใครกูรู้นะ
ไม่ได้พูดเลยเลย
อืม
เคยมีความ
นั่งนะนะ
ถ้าบอกว่าเกาเหลาเนี่ยนะฮะ
เออ
มาจัดให้
แทบไม่ต้องปรุงเลยกินได้เลยสบายๆเลยอร่อยมากอ่ะ
อืม
ดูมาร์คฮะ ชอบ lovely ในที่สุด อืม
อร่อยครับ
อร่อยอ่ะอืม
เรียกว่าอร่อยกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับ
อืมใช่
สิบเจ็ดถ้วยขาวสิบเจ็ดถ้วยฟ้าหนึ่งจานฟ้าหนึ่ง
จานฟ้าเจ๊ก็บอกว่าไม่คิดตังค์ให้ฟรี
ว้าว
โอ้โห
ขอบคุณขอบคุณครับ โอ้โห
เดี๋ยวมาอุดหนุน
ทั้งหมดสิบแปดใช่ไหม
อ่ะ
สิบแปดครับ
สิบแปดก็เก้าร้อย
อ่ะเก้าร้อยนี่เลย
ชามละห้าสิบ
เดี๋ยวกูต้องกูต้องจำ moment ตะกี้ด้วยนะครับ อาม่าคิดตังค์หน่อย
จานแบนนั่นคืออะไร
อาม่าคิดตังค์แล้วอาม่าบอกว่าหมูกรอบให้ฟรี
อาม่าคิดตังค์หน่อย อาม่าเดินอาม่าเดินมาแล้วอาม่าเดินมาอาม่าก็จิ้ม
กรอบหมูกรอบให้ฟรี
ไม่จริงๆหล่นพื้นนะเลยครับ
แล้วอาม่าแล้วอาม่าก็จะคิดตังค์โอ้
ไม่ใช่
ตัดแล้วมันกระเด็น
อาม่าเวียนหัวเป็นลมนับไม่ถูกเลย
เยอะจัง
เยอะจัง แต่แต่ร้านนี้คือเขาเรียกว่ามีอภินันทนาการแถมให้ลูกค้าหมูกรอบเปล่าๆหนึ่งจาน
หมูกรอบ
ขอบคุณครับ
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ถือว่าถือว่าแถมหนักนะ อันนี้ถือว่าแถมหนักนะ
จัดหนักจัดหนัก
มีทอนมาร้อยหนึ่งด้วย
ถือว่าเป็นการแถมหนักมากและแถมหมูกรอบเปล่าๆหนึ่งจานเนี่ย
ไม่
ใช่
ขอที่อยู่ไว้หน่อยเดี๋ยวส่งไป
คือคุ้มกว่าสิบเอ็ดสิบเอ็ด Shopee
เออ เพราะฉะนั้นแล้วถือว่าซื้อใจลูกค้าด้วยนะ
อะดีงามใช่แล้ว
เออ
แล้วจะบอกว่า
เขาคงจะเห็น
แล้วสังเกตดูนะทุกจานหมดเกลี้ยงเลยนะไม่ได้ไม่เหลือเลยด้วย
ค่าคุ้มราคาครับรสชาติอาหารอร่อย
มันก็คือลงพานลงอะค่ะ
เขาคงจำหน้าพวกเราได้นะครับ
ไม่ใช่เว้ย
แรงลง
ว่าแรงลงเป็นครั้งที่สองตอนสัปดาห์ที่แล้ว
อ่า
ถูกต้อง
แรงลง
แต่ถ้ามีสัปดาห์หน้าอีกกูก็ไม่ไหวนะเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างก็ดีนะ
อ่าสัปดาห์หน้าเราอาจจะต้องเพลาๆกันบ้างนะครับเปลี่ยนเป็นร้านอื่น
อ่า
ถ้าสัปดาห์หน้ายังกินร้านนี้ก็คาดว่าตกนรกมาเรียบร้อยแล้ว
บ้าง นะฮะ
โอเค จบกันเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
ก็ เออ อี พี นี้ก็อะไรนะเดี๋ยว ก๋วยจั๊บเจ๊คุ้ง
อ่า
ก๋วยจั๊บน้ำใส
แต่แต่สังเกตว่าคนที่สั่งเอ่อก๋วยจั๊บมามีอยู่คนเดียว
และ ครับ
คือเออถูกถูกต้อง
น้องนั้นเน้นหมูกรอบ แล้วก็เกาเหลาเอาเป็นว่าร้านนี้ก็คือก๋วยจั๊บเกาเหลาหมูกรอบอร่อย
อ่า
เออ
ตามนั้นโอเค
นะฮะ
จบครับสวัสดีครับ
ครับ